แต่จานชัยชอบเมาแล้วน่ากลัวเลยผมอะผมไม่รู้เคยพูดไปยังนะ แต่ถ้าเกิดจานชัยไม่มาก็ อย่าให้มาถ้ามาบอกผมด้วยส่งซิกด้วย จานชัยแบบ เวลาเมาจะชอบมากอดผม จานชัยชอบทำเสียงเมาๆอย่างเงี้ย เมื่อคืนผมแวะไปหาจานชัยจานชัยก็แบบเหมือนเดิมเลย แบบว่า เวลาเขาเมาเขาจะชอบทำเสียงแบบเอ้ยว่าไงน้องชาย เอ้ยน้องชายพี่ มานี่พี่น้องชายพี่มาให้พี่กอดหน่อยดิอย่างเงี้ย เป็นใครใครวิ่งไหมพวกคุณวิ่งไหมเป็นผมผมวิ่งนะ ตอนแรกแบบเป็นพี่ชายแบบว่านุ่มฟูอย่างเงี้ย เออ เอ้ยน้องชายเอ้ยพี่รักน้องว่ะมานี่ไหมพี่กอดหน่อยดิ กอดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาหน้ามาถูตรงซอกคอผมแล้วก็ น้องแล้วก็ฟัดคอผมไป แบบเอ้ยน้องชายเอ้ย เอ้ยฉีดไฮเยอร์นันฮอริซอนหรอ เทสดีนะเราเนี่ย น้องชายเนี่ย ผมจำได้จนวันตาย แล้วผมตอนนั้นผมร้องแบบดังมากร้องมาแบบเสียงไก่อะ อย่างเงี้ย แบบลั่นอะแบบที่ลั่นที่พักอะ จาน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 อย่างเงี้ยแล้วก็มานี่มาน้องชายพี่น้องชายพี่อย่างเงี้ย เข้าใจไหม สยองมากเลยอะ